สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เสร็จไปแล้วสำหรับรักสามเศร้าเราสามคนนะคะ เดี๋ยวเรามาเบรกพักคลิป random คลิปกันดีกว่านะคะ มา random กันสัก 2-3 คลิปแล้วเราก็จะเข้าไปคลิปปกติ เหมือนที่เคยเข้าคลิปปกตินะจ๊ะ พักเบรกอารมณ์เบรกความรู้สึก <laughs> รู้สึกว่าจะอินกันมากเกินไปนะจ๊ะ มันจะไม่ผ่อนคลาย เราก็จะมาผ่อนคลายกันโดยการ random นะจ๊ะ อ่ะ มา random คลิปค่ะ ในหัวข้อที่ว่า เขาจะทักคุณกลับมาไหม เขาจะติดต่อกลับมาบ้างไหมนะจ๊ะ ในกรณีที่คนที่ดูคลิป random นี้นะคะ พลังงานหลักตรงเข้าไปต่อ แต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ไปดูคลิปอื่น โอเคไหม random ไม่ใช่เป็นคลิปของใครคนใดคนหนึ่งนะจ๊ะ โอเคไหมมา เรามาดูพลังงานหลักของคุณกันก่อน เขา จะติดต่อกลับมาไหม เขาจะทักเรากลับมาบ้างไหม คนที่ดูคลิปนี้ได้ก็น่าจะเป็นคนที่แบบเงียบๆหายๆ นิ่งๆ ไม่ไหวติง เลิกกันไปแล้ว หรือคนที่ไม่ได้บอกเลิกกันหรอก แต่ว่าก็นิ่งๆ เฉยๆใส่กัน ต่างคนต่างเงียบอยู่ในพื้นที่ของตัวเองอะไรประมาณนั้นนะจ๊ะ หรือว่าปกติแล้วเนี่ยเราทักเขาอยู่ทุกวันเลย ตอนนี้เขาจะทักเรากลับมาบ้างไหม เขาจะติดต่อเราบ้างไหม เขาจะเป็นคนทักหาเราก่อนบ้างไหมก็ได้นะ ก็ได้ ขอดูพลังงานของคุณที่ผ่านมาค่ะ พลังงานของคุณที่ผ่านมาเจออะไรกันมาความรักความสัมพันธ์นี้คะ พลังงานของคุณ ที่ผ่านมาเจออะไรกันมาบ้าง การเบรกพักจริงๆด้วย การนิ่งเฉย การเบรกพัก ในบางคนเกิดการบล็อกกันไป บล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกหัวใจกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในบางคนก็ยังสืบถึงบล็อกกัน โอ้ มี Two of Cup ด้วย Two of Cup Two of Cup คือในความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจารย์มองในเรื่องของความไม่เท่าเทียม เหมือนเราอาจจะเป็นคนทักก่อนคุยก่อน เข้าหาก่อนใส่ใจก่อน อะไรทำนองนั้น นะจ๊ะ แล้วมันทำให้ความสัมพันธ์ที่เรามีกันอยู่นั้น รู้สึกถึงความไม่เท่าเทียม รู้สึกถึงความ เราทำอะไรให้เขามากแค่ไหนก็ตาม สิ่งที่ได้รับกลับคือความเงียบงัน ความเฉยชา ความนิ่งเฉย ประมาณนั้น อารมณ์ของคุณนะคะ แต่รักกันอยู่ไหมรัก รักกันอยู่ Two of Cup รักเลย รักกัน เรารักกัน <laughs> แต่รักกันแบบไหนก็ไม่รู้ หรือว่าส่งกระแสจิตคุยกันไม่รู้ ในความรักความสัมพันธ์นี้มีคนพยายามตั้งกำแพงกั้นตัวเองไม่ให้เรารุกล้ำไปในที่ส่วนตัวหรือเราก็ตั้งกำแพงใส่เขาหรือเขาก็ตั้งกำแพงใส่เราก็เป็นไปได้นะคะพอเกิดการตั้งกำแพงใส่เกิดความนิ่งเฉยต่อกันและกันเลยทำให้ความสัมพันธ์มันขาดการสื่อสารน่ะ การสื่อสารที่ชัดเจนหรือพูดคุยกันน้อยมากมันเลยทำให้ความสัมพันธ์เนี่ย มันรู้สึก ไม่ตื่นเต้น ไม่มี passion กับความสัมพันธ์เหมือนทำเท่าไหร่ก็ไม่ได้รับอะไรตอบแทนมาก็เลยมีความรู้สึกว่าก็ไม่ทำดีกว่าไหมก็ถ้าเราเป็นคนใส่ใจเขาเรารักเขาแล้วเขาล่วงรู้แล้วสิ่งที่เราทำนั้นและเขาก็ยังเฉยเมยกับเราไม่แสดงออกกับความรู้สึกต่อเราไม่ <coughs> คิดจะพัฒนาต่อเราหรือไม่คิดจะทำอะไรต่อเราให้เราได้รับรู้เลยแบบนั้นน่ะก็เลยกลายเป็นที่มาของการจบ แบบว่าจบแบบกระทันหันเลยนะจบแบบ มันไม่มีประโยชน์แล้วอะมีความรู้สึกว่าเหมือนคุณก็คิดว่า คุณไม่อยากจะอยู่ในพื้นที่ตรงนี้อีกแล้ว มันอยู่ในพื้นที่ตรงนี้มันอยู่กับความทุกข์ ความไม่ชัดเจน เราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงกับเราเลยในสิ่งที่เขานิ่งเขาเฉย และมองได้อย่างหนึ่งสิ่งที่คุณมองแล้วคิดก็คือในเมื่อถ้าเขาไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ปฏิกิริยาอะไรต่อเรานั้นน่ะ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้รักเราสิ แสดงว่าเขาก็ไม่ได้สนใจเราแสดงว่าเขาก็ไม่ได้ให้คุณค่าของเราในความรักครั้งนี้ มันเลยทำให้คุณคิดว่าควรจะตัดใจเถอะกับความสัมพันธ์นี้ควรจะตัดใจแต่คุณก็ยังอยากรู้นะ คุณยังอยากรู้ว่า เขาเป็นคนแบบไหนกันวะ <laughs> มันเป็นแบบไหนวะคือการเขานิ่งเขาเงียบจริงๆคุณอาจจะรับรู้ในการส่องในการเห็นได้ศึกษากันมากที่สุดก็คงจะเป็นในโลกของการส่อง ไปเห็นเขาโพสต์ ไปเห็นเขาคุยกับคนอื่นหรือไปส่องแล้วรับรู้อะไรมา คุณได้ศึกษาเขาตรงนั้นมากกว่าการพูดคุยซิอีกเพราะการสื่อสารแทบจะไม่มีเลยอะนะคะเลยทำให้คุณค่อยๆถอยออกมาและการถอยออกมานั้นก็ไม่ได้มีการง้อกันเขาก็ไม่ได้มาทักคุณเขาก็ไม่ได้มาง้อคุณเขาก็ไม่ได้มาใส่ใจคุณ แต่ยังมีการส่องกันอยู่และใจของคุณคุณเองก็ทำให้รู้สึกได้ว่าคุณเองก็อาจจะโพสอะไรออกไปทำให้รู้ว่าฉันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกฉันไม่ได้เป็นอะไรฉันก็สบายดีอยู่ได้ไม่มีคุณฉันก็อยู่ได้อยู่ได้ไหมอยู่ได้ค่ะแต่ว่าในใจยังเจ็บ ในใจยังทุกข์เพราะรักเขาอาจารย์หนูรักเขา ยังมีความรักอยู่ตรงนี้แต่ความรักนั้นเนี่ย มันเหมือนกับคุณอยากจะหลุดพ้นว่าตัวคุณเองกลับมาคิดได้ว่าทำไมเราต้องไปรักกับคน ที่เขาไม่ได้รักเราไหมเขาก็ไม่ได้ดูรักเราเขาก็ไม่ได้ดูสนใจเรา เขาก็ไม่ได้ดูจะง้อเรา เพราะเขาก็เฉย ความเฉยของเขาความเฉยชา เป็นที่มาของการบอกเลิก ประมาณนั้น มันเกิดขึ้นบ่อยๆ ซ้ำๆ เดิมๆ คือคุณอาจจะอยู่ในห้วงเวลาของความรักเนี้ยแบบเนี้ยมาเป็นเวลาช้านาน จนตอนนี้คุณอาจจะอยากหลุดพ้นละ อยากหลุดออกจากความรู้สึกที่มันอยู่ตรงนั้น อยากหลุดออกมาไม่อยากรักแล้ว ความรักทำให้คุณทุกข์ ความรักทำให้คุณเจ็บปวด ความรักทำให้คุณเกิดความไม่สบายใจ ไม่มีความสุขทุกขณะจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกเดินออกมาคงจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดของคุณ ในความคิดของคุณนะคะ เหมือนเขาอาจจะเป็นคน อาจจะดูมีคนในความสัมพันธ์หลายๆคน คุณรับรู้ได้นะ ว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาไม่ได้มีคุณคนเดียว และด้วยระยะทางความแตกต่างระหว่างระยะทางความแตกต่างระหว่างวัยสถานะ บางคนอยู่จังหวัดนี้ บางคนอีกอยู่อีกจังหวัดหนึ่ง ซึ่งความระยะทางเนี่ยเราไม่ค่อยรู้ได้เลยว่าเขาทำอะไรที่ไหนยังไงนะคะ เพราะว่าบางทีบางคนปิดกั้นกัน มีการบล็อกกันในเขาอยากให้เราเห็นอะไร เขาก็เปิดไว้แค่นั้น นั่นนะ อันนี้คือสิ่งที่เขาอยากให้คุณเห็น แต่อะไรที่เขาไม่อยากให้เห็น เขาก็ปิดคุณไว้ คุณแทบจะไม่ได้รู้ข่าวสารของเขาได้เลยนะคะ และคุณเองเนี่ย โดยเซนส์ของคุณ คุณมีเซนส์ดีนะ เซนส์คุณแม่นมาก ยกเว้นหวย คุณมีเซนส์ดี คุณเห็น นอกจากเซนส์แล้วเนี่ย คุณยังได้เห็นถึงการกระทำ หรือได้เห็นที่เขาไปมีปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น เพราะฉะนั้นคุณแน่ใจและคุณก็มั่นใจแหละ ว่าเขาก็ไม่ได้มีคุณคนเดียว การที่เขาไม่ได้สนใจคุณนั้นแสดงว่าเขามีคนของเขาอยู่ในใจ เขามีคนตัวจริงของเขาอยู่แล้ว คุณอาจจะมองว่าคุณคงเป็นแค่ช้อยทางเลือก หรือเขาคุยกับคุณเนี้ย เขาคุยเพราะว่ารักษามารยาท คุยเพื่อหล่อเลี้ยงให้เราอยู่ตรงนี้ไหม มันเจ็บอะ มันเจ็บ มันรู้สึกว่าการที่เป็น third party กับใครสักคน มันเจ็บ มันทุกข์ มันไม่ happy คุณเลยพยายามเดินออกมา แต่เดินออกมาแค่ไหน สมองของคุณ ใจของคุณ ก็ไม่ได้เอาเขาออกจากหัวได้เลย เขาสิงอยู่ตรงนี้ สิงอยู่ตรงนี้ ทุกค่ำคืนยามหลับ ยามนอน ยามฝัน ยามตื่น เขายังสิงร่างอยู่ในความรู้สึก นึกคิด จิตใจของเรา มันทำให้คุณแบบพยายามนะ คุณเองก็พยายามอย่างยิ่งยวดที่จะ มาเริ่มต้นใหม่เดินไปข้างหน้า คุณพยายามเดินไปข้างหน้า เพื่อที่จะ ดึงตัวเองออกมาจากความเจ็บปวดนั้น แต่มันก็ทำได้ยากนะ ถามว่าคุณอยากเดินออกมาไหม ก็ไม่นะ คุณก็ไม่ได้อยากออกมาในพื้นที่ตรงนั้น แต่ว่าคุณเจ็บจนคุณไม่อยากจะอยู่ตรงนั้นมากกว่า และคุณเองก็มองถึง ความสัมพันธ์เนี้ยมันไม่สามารถจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้ ในความรู้สึกของคุณ คุณมองแบบนั้นนะคะ คุณพยายามไปโฟกัสกับงาน กับเงิน กับชีวิตของคุณเอง คุณพยายามไปโฟกัสกับ พยายามดึงใจอ่ะ ขอโทษนะอาจารย์ปิดเสียงก่อน พยายามดึงหัวจิตหัวใจที่จะ move on ออกไป แต่การ move on ทุกๆ ครั้งเนี่ย มันเป็นการ move on แบบเป็นวงกลมนะคะ คุณอาจจะคุยกับทหารตำรวจราชการ หรือคนที่เขาค่อนข้างจะเชื่อมั่นในตัวเขาเอง ถึงไม่มีคุณเนี่ย เขาก็มีคนในความสัมพันธ์ เขาก็มีตัวสำรองหรือตัวจริง เขาอาจจะมีตัวจริงอยู่แล้ว คุณอาจจะเป็นแค่ทางเลือกสำรอง ประมาณนั้นนะที่ผ่านมาอารมณ์นี้หรือเปล่า แล้วคุณคุยกับคนที่ค่อนข้างมีอีโก้ในตัวเองมากๆ เป็นคนที่แบบดูนิ่ง ดูเฉย ดูไม่รู้สึกอะไรกับใคร ดูไม่หวั่นไหวกับใคร ดูเหมือนเขาไม่ได้อยากได้ ดูเหมือนเขามีอีโก้จัดเต็มมาก คุณก็เป็น Queen of Swords กับ King of Swords ต่างคนต่างถือดาบ ต่างคนต่างมีความเข้มแข็ง ต่างคนต่างบอกกันว่าฉันก็ไม่เป็นอะไร เธอก็ไม่เป็นอะไร ฉันอยู่ได้ เธอไม่มีเธอ ฉันก็มีคนอื่น หรือฉันไม่มีเธอชีวิตฉันก็มีความสุขได้ นั่นคือสาเหตุของการเลิกราในครั้งนี้ หรือในบางคนนะคะ ไปดีลกับคนที่เขามีครอบครัวแล้ว มีเจ้าของ เป็นเจ้าของตัวจริง เป็นเจ้าของตัวจริงหนึ่ง เขามีครอบครัว เขาเองอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กับคุณแม้ขนาดเวลานั้น เขาอาจจะบอกว่าเขายุ่งอยู่กับครอบครัว บางคนรู้ บางคนไม่รู้ บางคนอาจจะบอกว่ายุ่งอยู่กับการทำงาน เขาจะเป็นคนโฟกัสกับงาน กับชีวิตเขาก่อน ชีวิตเขาก่อน แต่ว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาแบบพูดไม่จริงอ่ะ โกหกอ่ะ พวกโกหกหลอกลวง พวกตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จอะไรอย่างเงี้ย งานเยอะเหลือเกิน เฮ้ยมันทำงานอะไรวะ มันเป็นรองนายกหรือเปล่า งานมันเยอะขนาดนั้น <laughs> มันทำงานจนไม่มีเวลาที่จะสื่อสารเลยเหรอ แค่โทรศัพท์เนี่ยหยิบมาแล้วส่งสื่อสาร ส่งหาเราข้อความหนึ่งสองข้อความ มันยุ่งขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่หรอก มันไม่ได้ยุ่งขนาดนั้น ถามว่าต้องทำงานอะไรยุ่งเบอร์ จะยุ่งเบอร์ไหนอะถึงจะไม่มีเวลาทักทายเนี่ย มันไม่ใช่ เพราะไม่มีเจ็ดดาบ เป็นลักษณะของคนที่โกหก หลอกลวง มีเล่ห์เหลี่ยม ย่องย่อง ที่เขาไม่ทักคุณ เขาไม่คุยกับคุณ เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ไม่สำคัญมากพอ ไม่สำคัญมากพอ โอเคไหม บางคนมีครอบครัวบางคนนอกจากมีครอบครัวแล้วเขาก็ยังมีคนอื่นอีก เพราะเขาคงไม่ได้รักครอบครัวขนาดนั้นใช่ใส่ใจครอบครัวคืออันดับต้นๆกับชีวิต 1 ครอบครัว 2 งานของเขา 3 เหลือเวลาที่เหลือก็ไปกิ๊กกับคนโน้นทีกิ๊กกับคนนี้ที คนที่เขาจะเข้าไปกิ๊กด้วยก็คือคนที่แบบ รับเขาได้ในสิ่งที่เขาเป็น รับเขาได้คืออะไรใส่ใจบ้างไม่ใส่ใส่ใจบ้างไม่ใส่ใจบ้างเฉยชาฉันเป็นของฉันแบบนี้ฉันจะเป็นตัวตนของฉันแบบนี้เธอรับได้ไหมถ้าเธอรับได้หยุดต่อแต่ถ้าเธอรับไม่ได้ก็อยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ไม่ได้ว่าอะไรประมาณนั้นโอเคป่ะ อ่ะไปต่อสิ เขาคิดอย่างไรกับคุณคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนั้น เขาคิดยังไงกับคุณ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเขารู้สึกอย่างไรกับคุณคะ The Empress ว้าวว้าวเขามองคุณเป็น The Empress เลยนะ The Empress คือคนที่เป็นเพศแม่คุณอาจจะเป็นแม่ไม้พ่อไม้ดูโปรไฟล์ดีค่ะหรือคุณอาจจะดีเกินไปก็ได้นะ The Empress เนี่ยบางคนไม่ค่อยกล้าเข้าหาด้วยความว่าดีเกินไปอาจจะดีเกินไปหรืออาจจะเป็นคนที่ดูแลคนอื่นได้ดีเป็นเพศแม่ถามความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยเขารู้สึกยังไงเขามองคุณเป็นคนดีหน้าตาดีชีวิตดีหรูหราฟูฟ้า หรูหราฟูฟ้าดูแลคนอื่นได้ดีเป็นคนจิตใจดีแต่เขามองว่าบางครั้งคุณเป็นคนที่แข็ง แข็งพูดจาตรงไปตรงมาไม่หวานขวานผ่าซาก ตรงไปตรงมาคำพูดของคุณอาจจะไปกระทบกระเทือนจิตใจต่อให้คนพูดตรงๆคือบางคนก็รับไม่ได้ในสิ่งที่เขาเป็น คุณเขามองคุณว่าคุณยอมหักไม่ยอมงอมีความใจร้อนเอาแต่ใจ บางครั้งก็นิสัยเด็กๆนะไม่ยอมคน เขามองคุณแบบนั้นเขามองคุณว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีอาจจะคุณของคุณกับเขาเนี่ยเขาอาจจะแก่กว่าคุณหรือคุณเด็กกว่าเขาก็ได้ เขามองว่าคุณเป็นคนที่เด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง บางครั้งใจร้อนมากมากถึงมากที่สุด ถามว่าเขามองคุณเป็นคนอย่างไร เขามองคุณดีนั่นแหละค่ะ เขามองคุณดี ดีทีเดียวสำหรับเขา คือใส่ใจเขา ดูแลเขา ให้กำลังใจเขา คอย take care เขา เขามองคุณเป็นคน บางคนอาจจะเป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียนประถมมัธยมมหาลัย เป็นเพื่อนรุ่นร่วมรุ่นรุ่นพี่รุ่นน้อง เขามีความผูกพันกับคุณอยู่ และเขาก็รู้ว่าคุณก็ผูกพันกับเขาเช่นเดียวกัน แต่บางคนอาจจะเป็นแฟนกันตอนสมัย puppy love อะสมัยเด็กๆอะ สมัยที่แบบ อยู่โรงเรียนเดียวกันรุ่นพี่รุ่นน้องกันอะไรอย่างนั้น หรือเขายังคิดถึงคุณอยู่นะ Six of Cup คนรักเก่าๆ การคิดถึงเรื่องราวเก่าๆ ระหว่างเรา ความผูกพันนะจ๊ะ เขามองคุณเป็นคนยังไง มองดีนั่นแหละ แต่สิ่งที่เขาอาจจะ แล้วเขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณ เขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณคะ เขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณ คุณเก่งมาก เขามองว่าคุณเป็นคนเก่งมาก มี passion กับการทำงาน มีความสามารถเฉพาะทาง เป็นคนมุ่งมั่นกับการทำงาน เป็นคน friendly เป็นคนน่ารัก อะไรที่เขาไม่ชอบในตัวคุณ เขามองคุณเป็นคนเจ้าชู้ด้วยนะ เขามองคุณว่าคุณก็เจ้าชู้นะ อาจจะความ friendly ของคุณน่ะ มันบ่งบอกว่าคุณก็ดูเจ้าชู้แหละ หูตาแพรวๆนะเราน่ะ อะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย เขามองว่าคุณมีตัวเลือกเยอะ เขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณ สิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณคือความเจ้าชู้ค่ะ ในความเจ้าชู้ สิ่งที่เขาไม่ชอบ เขามองว่าคุณก็อาจจะไม่ได้มีเขาคนเดียว โดยบุคลิกลักษณะที่เขามองนะ เขาอาจจะไม่ได้รู้นิสัยเนื้อแท้ของคุณก็ได้ แต่สิ่งที่เขามองในตัวคุณน่ะ เขามองว่าคุณน่าจะมีช้อย เพราะว่าด้วยโปรไฟล์แบบเนี้ย คงจะมีช้อย คงจะมีตัวเลือกเยอะ คงจะมีคนอื่นมาจีบเยอะแยะ คงจะไปหยอดไปหวานไปแอลกับคนอื่นเยอะแยะ นั่นแหละมันทำให้เขารู้สึกเสียใจอ่ะ มันทำให้เขารู้สึกเสียใจ เขามองว่าคุณเองก็มีทางเลือกมีช้อย นั่นแหละ และคุณมีทางใหม่ๆสำหรับคุณ คุณอาจจะดีลกับคนที่เป็นธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือกุมค่ะ เขาไม่ชอบอะไรในตัวคุณ เขาไม่ชอบ ความแข็ง เขาไม่ชอบความแข็ง เมื่อก่อนที่คุณรักเขาหรือเมื่อก่อนที่คุณแรกๆที่คุณคบกันหรือคุยกันเนี่ย คุณดูใส่ใจ ดูอ่อนน้อม ถ่อมตน ดูรักเขามาก แต่ พอหลังๆมาเนี่ย ความสม่ำเสมอในตรงนั้นมันไม่มี เขาดูคุณเจ้าชู้ เขาดูคุณมีคนเข้าหาเยอะ สิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณค่ะ นั่นแหละ ความเจ้าชู้ ความ friendly นั่นแหละสิ่งที่เขากลัว สิ่งที่เขาห่วง สิ่งที่เขาหวง กลัวคุณจะไปคุยกับคนอื่น แล้วเขารู้สึกว่า เขาไม่ชอบ หวาดระแวงอ่ะ เหมือนถ้าคุณเป็นคนที่มี choice เนี่ยเขาต้องโฟกัสกับคุณแล้วเขาหวาดระแวง เขาเป็นคนขี้หึงขี้หวงอยู่นะ ประมาณนั้น สิ่งที่เขาไม่ชอบในตัวคุณ อ่ะ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณบ้าง เขามองเห็นคุณณตอนนี้แล้ว เขามองเห็นคุณณตอนนี้ ในการโพสต์ ในการได้รับข่าวสาร แต่บางคนก็อาจจะไม่ได้โพสต์ บางคนก็บล็อกกันไปแล้ว แต่สิ่งที่เขาคิดเกี่ยวกับตัวคุณ มันมีบ้างไหม มันยังอยู่ในหัวเขาบ้างไหม เห็นคุณบางคนโพสต์บนไทม์ไลน์ โพสต์เฟซบุ๊ก เขาเห็น เขามอง เขาคิดยังไงเกี่ยวกับตัวคุณนะตอนนี้ คุณเป็นคนฉลาดมาก คุณเป็นคนฉลาด คุณเป็นคนมีคำพูดดีๆ โปรไฟล์ดี มีคนนับหน้าถือตา เป็นคนที่มีความชาญฉลาด มีเซนส์ เป็นคนที่มีคำพูดสร้างคำพูดคุณหารายได้ได้นะประมาณนั้น นักพูดสร้างแรงบันดาลใจครูบาอาจารย์ เขา มองเห็นคุณแล้วเขารู้สึกยังไง เซ็งเป็ดเลยสี่ถ้วย <laughs> เอ้ยมันจะดูดีอะไรขนาดนั้นวะ แหมรู้สึกว่าคนเขาหาเยอะเหลือเกิน รู้สึกว่ามีความเจริญรุ่งเรืองมากเหลือเกิน เก่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ย มันจะอิจฉาป่ะวันเนี้ย <laughs> The Empress สิ่งที่เขามอง คุณเก่ง คุณดี ทำให้เขารู้สึก ออกอาการแบบ กักอะหึงนะ เห็นแล้วหัวร้อน มีความหึงหวง สิ่งที่เขาคิดกับตัวคุณ รัก รู้สึกดี รู้สึกชื่นชม รู้สึกอยากได้ รู้สึกรักคุณ ขึ้นมา คุณมีค่า เพราะตัวของคุณเองขึ้นมาเลยน่ะ หลังจากที่คุณไม่วิ่งตาม ไม่เพ้อฝัน ไม่ทัก ไม่ทาย โฟกัสงานเงิน เขารู้สึกรักคุณขึ้นมาเลยอะ รักเลยอะ อ่ะ เขาจะติดต่อกลับมาไหมคะ เขาจะติดต่อคุณกลับมาไหม จากที่เขาเห็น จากที่เขามองคุณดีเหลือเกิน เขาจะติดต่อคุณกลับมาไหมคะ เขาจะติดต่อคุณกลับมาไหม The Fool ค่ะ การเริ่มต้นใหม่ การเริ่มต้นใหม่กับอะไร Justice เขาจะติดต่อกลับมาไหม The Magician เขาจะติดต่อกลับมาไหม King of Wands ความต้องการความปรารถนา The Devil ดูคุณมีเสน่ห์มากนะ เขาจะติดต่อกลับมาไหมคะ ขออีกหนึ่งใบ คุณกับเขามีจิตสัมผัสที่เชื่อมต่อกันได้ ฝันเห็นกัน The Moon ฝันเห็นกันคิดถึงกัน ยังอยู่ในใจซึ่งกันและกัน The Emperor คุณอาจจะคุยกับ ราศีตุล มังกร มีน เมษ เขาจะติดต่อกลับมาไหม คงจะนั่งอยู่บนบัลลังก์แบบนั้น เขาคิดเยอะมากนะ เขาคิดเยอะมาก คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะ เขาอาจจะทำงานดีนะ อาจจะทำงานเป็น บางคนทำงานในองค์กรใหญ่ๆ เป็นระดับผู้จัดการ CEO แถวหน้า แถวหน้า มีลูกน้อง มีบริวารเยอะแยะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เข้ามาหาเขาเนี่ย ค่อนข้างจะต้องเข้าหา เอาใจ ค่อนข้างเข้าหาและเอาใจเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหมเนี่ย เขากำลังวางแผน รักโอ้รัก ทั้งรักทั้งอยากได้ ทั้งรักทั้งหลง ทั้งรักทั้งแบบ อารมณ์แบบ แต่อีโก้นี่รุนแรงมาก เขาก็เรียกว่าหนึ่งในตองโอ10ดาบ คงไม่ เขาส่องคุณอยู่ เขาส่องคุณอยู่นะ ถามว่าเขาจะติดต่อกลับมาไหม ในความรู้สึกของเขาณตอนนี้ เขาเห็นว่าคุณเก่งมาก คุณเก่งมาก และคุณหลุดลอยจากเขาไปแล้ว เพราะว่าเขามองว่าใช่ เขาอยาก เขายังต้องการ เขายังรักคุณอยู่ แต่เขาไม่เลือกที่จะทำอะไร เพราะว่า อาจารย์มองว่าตอนที่เลิกกัน หรือตอนที่เบรกพัก ตอนที่ไม่พูดไม่คุยกันนั้นน่ะ เขาคงเล่นใหญ่กับคุณมาก เขาคงนิ่งเฉยกับคุณมาก เขาคงไม่ทำเหมือนเขาไม่แคร์คุณเลยอะ ตอนนี้เลยมีความรู้สึกว่า ถ้าการกลับมานั้นจะกลับมาแบบไหนล่ะ มันจะเสียฟอร์มไหม กลับมาแล้วคุณจะเอาเขาไหม เพราะตอนนี้ดูคุณมีทางเลือก ดูคุณมีช้อย ดูคุณดูดีมาก เขาไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไปขอเขาอยากให้คุณกลับมา แต่การที่เขาจะทักกลับมาไหม คงไม่ รอให้บุญพาวาสนาส่ง รอให้คุณหวนกลับมา รอให้จักรวาลจัดสรรคุณกลับมาอีกครั้ง เขาไปขอพรให้คุณกลับมานะ ตัวเขาเองเขาไม่ทำหรอกค่ะ ติดต่อไหมไม่ นิ่งๆ ได้แต่มอง ได้แต่เจ็บ ได้แต่ทุกข์ ได้แต่คิดถึง ได้แต่ทำใจที่ต้องตัด ไม่ค่ะ ได้แต่ เสียใจ ได้แต่คิดได้แต่เสียใจคิดถึงไหมคิดถึงรักไหมรัก คุณดูดีดูดีมาก จนเขาก็คิดว่าคุณคงจะมีคนอื่นไปแล้วคงจะสานสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วและการที่เขาจะกลับมานั้นน่ะหรือส่งข้อความหาคุณนั้นน่ะมันทำให้เขาดูเสียฟอร์ม มันทำให้เขาดูว่าถ้าการกลับมาครั้งนี้เนี่ย มาขอคุณแล้วคุณไม่เซเยสเนี่ย มันก็ทำให้ เขาคงเสียหน้าไม่น้อย ถามว่าเขาจะทักกลับมาไหมแต่ไม่แต่เขาก็ส่องคุณอยู่เขาก็เจ็บเขาเห็นในทุกๆครั้งเขาคงเฝ้ามองคุณอยู่ในที่ไกลๆ ทำได้แค่เพียงภาวนาสวดมนต์อ้อนวอนขอให้จักรวาลพัดพาคุณกลับมาอีกสักครั้งถ้าไม่ทัก ถ้าไม่กลับมาเขาก็พร้อมน้อมรับกับสิ่งที่เขาเป็นกับสิ่งที่เขาทำเพราะเขาเองเป็นคนที่เป็น Emperor เนี่ยไม่ยอมเสียเกียรติไม่ยอมเสียตัวตนของเขา ไม่ยอมเสียตัวตนของเขาเขาไม่ยอมทำอะไรเพื่อเราทั้งๆที่รักไหมรักเพราะ Emperor เป็นคนนิ่งๆเฉยๆเก็บความรู้สึกไม่ปฏิบัติไม่ทำ แม้แต่ใจมันเจ็บปวดแค่ไหนก็ต้องทน ทนอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง นั่นแหละ เขาไม่แน่ใจ ว่าในความรู้สึกของเขา คุณยังมีใจคุณยังอยู่ตรงนี้ไหมคุณยังเป็นคนเดิมอยู่ไหมนั่นคือสิ่งที่เขาคิดโอเคไหมอาจารย์ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงเปิดจองตะกรุดช้างผสมโขงนะคะสุดยอดแห่งตะกรุดเมตตามหานิยมใครพกตะกรุดนี้ไปเจรจาค้าขายอาจจะค้าขายคล่องขึ้นเงินทองมีไม่ขาดมือนะคะตะกรุดเป็นวัตถุมงคลเสริมดวงเสริมโชคเสริมลาภเสริมความแข็งแกร่งให้กับชีวิต เพราะฉะนั้นวัตถุมงคลนี้ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะเมื่อวันที่15ที่ผ่านมารอตะกรุดเอาออกมาจากทางวัดแล้วก็จะจัดส่งให้ไม่เกินสิ้นเดือนนี้ถ้าสนใจ ในตะกรุดเนี่ยค่ะที่เห็นอยู่เนี่ย เป็นยัน ที่อยู่ในหลอดนะคะเป็นยันยันเนี่ยจานมือทุกดอกเขียนยันสี่ยันยันณร่ำไรณคิดถึงณเกี่ยวชู้ณคำนึงหาเพราะฉะนั้นคนที่พกตะกรุดไปแล้วก็ในตะกรุดนะคะมีผงว่านว่านเป็นร้อยชนิดอย่างเช่นว่านกาฝากกาหลงว่านที่หายากมากว่านไทยที่เป็นว่านโบราณที่ทำให้มารักมายมอย่างเงี้ยเป็นผงว่านอยู่ในตะกรุดนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ได้พกได้ครอบครองอาจจะทำให้คนรักคนหลงคนเมตตาปานีอุปถัมภ์ค้ำชูไปเจรจาค้าขายก็ดีนักแลถ้าไปคุยกับใครก็ทำให้เขารักเขาเมตตานะจ๊ะ เอาไปคุยกับคนที่ทำงานจากเจ้านายที่เขาไม่เมตตาปราณีเราอาจจะมองเราด้วยสายตาดีขึ้นไปค้าขายก็ดีคนที่ค้าขายพกตะกรุดนี้ไปด้วยนะคะหรือบางคนในคนรักเก่าๆที่เลิกไปแล้วคนที่คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องกำราบจิตกำราบใจให้เขาเห็นหน้าเราให้เขาตาตึงให้เขาคิดถึงให้เขาโหยหาแต่ตะกรุดเป็นวัตถุมงคลเพราะฉะนั้น อาจจะได้กับคนบางคนในบางสิ่งบางอย่างนะคะบางคนได้รับโชคลาภบางคนอยากได้แฟนเก่ากลับแต่อาจจะไม่กลับเพราะอยู่ที่บุญที่กรรมของคุณนั้นด้วยนะจ๊ะถ้าใครสนใจแอดไลน์มาไลน์อยู่ใต้คลิปนะคะกดไลน์มาจองในกลุ่มตะกรุดนะคะโอเคไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาค่ะ SIAFE0329Y แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ